ผ่านปีโน่ครับผม ปีโน่ปีโน่ สายพาน 5VV ครับผมจัดมาแล้วนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนเฉพาะสายพานนะครับ โอเคจัดไปนะช่าง เฮ้ยมันเขาทำดีชิกมาให้แล้ว
โกลงติ๊กต็อกไหมอ่ะถ้าโกลงติ๊กต็อกต้องโกได้มาก
ไม่ลง YouTube เลย
ลงยูทูบเลยว่าโก
ลง YouTube เลยช่อง ชื่อช่อง ballservicePK ภาษาอังกฤษ
หนูตามไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับผม สายพาน 5VV ครับสายพานขาดนะครับคันนี้สายพานขาด
พี่ปันพี่ปันมานี่ลูกพี่ปันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ทำมา3 ปีคนกดไลค์500 คนเลยดู
น้องกดได้500นึง
ได้
ลดได้1 บาทแต่ว่าน้องคนได้500
<laughs>
ปันจะกลับได้ไงรถนะแจ๊บยังไปไม่ได้เลยลูก
โตขึ้นอยากเป็นช่างซ่อมรถไหม
โตขึ้นอยากเป็นนางงามค่ะ
อ๋อ
พี่ปันอยากเปิดกระโปรง
<laughs>
เปิดกระโปรงลูก พี่ปันอยากออก
ครับกำลังประกอบกลับนะครับ สายพาน 5VV ประกอบกลับเรียบร้อย โอเค ติดเครื่องฟังเสียงหน่อย
เฮ้ยทำเสียงนั้นน้องตกใจ
โอเค น้ำมันไม่เยิ้มนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับ เยิ้มไหมมีน้ำมันเยิ้มไหม น้ำมันที่เยิ้มสาเหตุของการที่ทำให้ สายพานขาดครับโอเคประกอบกับ
ไม่รู้ก็ไม่เคยเปลี่ยนนะ
ไม่คาดไม่รู้นะถ้าไม่คาดเราแหละไม่ได้นะ
โอ้ยเห็นเลยโอ้ยเห็นเลยกูบอกไว้ก่อนนะ ช่างเอฟเซอร์วิสนะคะทุกคน